เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนฝูงล้อกันปนปีว่าพี่ก็น้องก็มา เราสองคนต่างคนต่างมา เห็นไหมเราว่า
มากันทั้งสองคน
เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับค่ะ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2478 โดยพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2478 บนพื้นที่ 9.013 ตารางกิโลเมตร เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรี พรั่งพร้อมไปด้วยทุนทางปัญญาของชาวชุมชน ทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ในฐานะเมืองเกษตรกรรม ชุมทางคมนาคม เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การกีฬา การศึกษา และเมืองแห่งการพักผ่อน นี่คือศักยภาพของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย ทิศใต้และทิศตะวันออก ติดต่อกับเทศบาลตำบลท่ารหัส ทิศตะวันตก ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลรั้วใหญ่ แบ่งเขตการปกครองเป็น 16 ชุมชน โครงสร้างฝ่ายการบริหารประกอบด้วย 3 ฝ่าย 1. ฝ่ายบริหาร 2. ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 3. ฝ่ายข้าราชการประจำ บริหารงานโดย ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีนายวิสิทธิ์ ศรีสุพรรณ นายยันยง โอภากุล และดร.สิริพร อินใจเอื้อ เป็นรองนายกเทศมนตรี นายอิสเรศ สุวรรณจักรศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี นางปรารถนา โอภากุล นายอภิสิทธิ์ จรดล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจำนวน 18 ท่าน จาก 3 เขตเลือกตั้ง มีหน้าที่ในการตราเทศบัญญัติ กฎหมายต่างๆ เพื่อใช้บังคับในการบริหารจัดการองค์กรและพื้นที่ในเขตเทศบาล มีดร.ปกรณ์ หงสุพรรณ ประธานสภาเทศบาล และนายสมปอง จงสมจิต รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 18 ท่าน ประกอบไปด้วยเขตละ 6 ท่าน การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีแนวคิดสร้างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองแห่งความสุข ชุมชนเข้มแข็ง โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการเมือง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม ตรวจสอบได้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน นำไปสู่การปฏิบัติจริงที่ได้ผลเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน และฝ่ายข้าราชการประจำ นำโดย นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิทธิพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นางจารุวรรณ ภูลสวัสดิ์ และนายขจรศักดิ์ จงสุขสาย เป็นรองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี แบ่งออกเป็น 8 ส่วนราชการ ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม กองการเจ้าหน้าที่ และเทศพาณิชย์ คือสถานธนานุบาล สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลจำนวน 5 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 วัดประตูสาร โรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส โรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดไทร จากการรับผิดชอบงานด้านต่างๆ ที่มุ่งเน้นการเข้าถึงประชาชน และสนับสนุนให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วม เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในทุกๆด้าน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จึงได้กำหนดแนวนโยบายในการพัฒนาเมืองสุพรรณบุรี ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสมดุล โดยมีเป้าหมายที่ให้เมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองแห่งความสุขสำหรับการอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด และปลอดภัยจากมลพิษ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐาน รักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง และการประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ภารกิจหลักของเทศบาล คือการให้บริการสาธารณะในด้านความจำเป็นขั้นพื้นฐานแก่ประชาชน และด้วยการบริหารงานของคณะบริหารงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ที่มีความเข้มแข็ง และมีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี บริการด้วยใจ พร้อมรับใช้ประชาชน และพร้อมที่จะพัฒนาพื้นที่ ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีแห่งนี้ ให้มีความเจริญในทุกๆด้านแบบครบวงจร จึงนำไปสู่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2549 รางวัลผ่านเกณฑ์การประเมิน ครบทั้ง 6 สมรรถนะ ภายใต้โครงการสนับสนุนและเสริมสร้างสมรรถนะ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตรายจากชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2554 รางวัลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดี ด้านการศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2558 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการป้องกันการทุจริต ระดับดี ประจำปี พ.ศ. 2558 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริต ประจำปี พ.ศ. 2559 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2560 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2561 โครงการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร รางวัลพระปกเกล้าและใบประกาศเกียรติคุณสถาบันพระปกเกล้า ด้านส่งเสริมสันติสุขและสมานฉันท์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 รางวัลพระปกเกล้าพร้อมใบประกาศเกียรติคุณ ประจำปีพ.ศ. 2564 สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม จากสถาบันพระปกเกล้า ทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งภายใต้การบริหารงานของดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีจากฝ่ายเทศบาล พนักงานในองค์กร และที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลที่ได้ร่วมกันทำงาน ช่วยกันขับเคลื่อนให้เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเจริญ เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน